ครับสวัสดีครับวันนี้ผม WutJC บูรพาครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูแนวทางการสร้างสวน ในพื้นที่ลุ่มน้ำท่วม ก็คืออาจจะน้ำท่วมนิดหน่อยน้ำขังนิดหน่อยตรงนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นแปลงนาเก่าฮะตรงนี้ที่ อีกหนึ่งแปลงของผมอันนี้อยู่ที่ตำบลหนองทรงฮะอำเภอเมืองจังหวัดตราดนี่ครับก็มันอยู่ก็ใกล้ๆใกล้ๆตัวเมืองตัวเมืองจะอยู่ตรงนู้นฮะตรงนู้นจะเป็นโรงเรียนชายตรงนู้นเป็นตลาดไม่ไกลกันก็วิ่งจากส่วนผมไปตลาดประมาณ5กิโลนี่ฮะ ทีนี้การสร้างสวนของผมอ่ะตรงเนี้ยมันเป็นแปลงนามันไม่มีแหล่งน้ำนะไม่มีแหล่งน้ำแต่ทีเนี้ยมันเหมือนกับว่า เราต้องหาแหล่งน้ำเอง ก็คือ ผมก็ต้องขุดบ่อ เนี่ยขุดสระ ขุดสระก็ประมาณ1งานก็20คูณ20ความลึกเนี่ยไมโคร ลงไปประมาณแค่ขอบนี้เองฮะลงไปยืนแค่ขอบเนี่ยฮะแล้วก็จ้วงอีกแต่ก็ไม่ได้สุดคอเขาดีก็คือเป็นไมโครตัวใหญ่ ตัว200ฮะตรงเนี้ย ก็ตรงนี้แหล่งน้ำเขาก็น่าจะถือว่าโอเคนะขึ้นมาขนาดนี้ดีมากเลยนะตอนแรกที่ผมถ่ายลงไปนะมันก็ลงไปข้างล่างแต่หูน้ำตอนนี้ดูดไม่ทันแล้วขนาดผมดูดเครื่อง ท่อ2นิ้วเนี่ยดูดทั้งวันยังไม่แห้งเลยฮะตาน้ำก็ยังไหล อันนี้ก็จะตอนนี้ก็เอาดินขึ้นมาถม เพื่อที่จะ ทำโคกนี่ฮะก็ผมมาพาเพื่อนมาดูแนวทางหลังจากที่อันนี้เริ่มขุดเสร็จแล้ว ขุดเสร็จปั้นโคกเสร็จแล้วฮะตรงนี้ ก็ค่อยๆเป็นขั้นตอนไปเนาะก็เดี๋ยวอีกขั้นตอนต่อไปก็คือ จะวางโคก เป็นไม่ใช่วางโคกวางท่อน้ำท่อของผมก็เป็นปั๊ม3นิ้ว3นิ้ว3แรงที่ผมทำนะตรงนี้อยู่ที่160โคก160โคก นี่ฮะ แล้วทีนี้ ผมขุดสระตรงเนี้ยเราไม่ต้องเสีย ไม่ต้องกลัวเสียที่นะฮะคือเราได้น้ำดินเราเอาไปปั้นโคกได้อะไรได้เพราะถ้าเราไม่ขุดอย่างเงี้ยอนาคตน้ำเราจะไม่พอถ้าเราพึ่งบาดาลอย่างเดียวเรามองไม่เห็น เราต้องมีน้ำหน้าดินที่มองเห็นด้วยการทำสวนฮะพื้นที่นิดๆหน่อยๆขุดไปเถอะไม่ต้องไปเสียยอมไม่ต้องไปกลัวเสียที่ให้มันได้ประโยชน์อย่างเงี้ยเราปล่อยปลาปล่อยอะไรได้แต่น้ำเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญถ้าเราทำสวนใหญ่โตแต่น้ำเราไม่พอมันก็เท่านั้นถึงเวลามันก็จะลำบากฮะตรงนี้ส่วนหนึ่ง อันนี้ที่ผมทำเนี่ยคือผมก็ต้องหาแหล่งน้ำก่อนแต่นี้ตรงนี้มัน แหล่งน้ำเขาดีแล้วดินของผมมันก็จะเป็นดินแบบดินเหนียวปนทราย ส่วนหนึ่ง แล้วก็จะเป็นดินเหนียว เหมือนเขาว่ายังไงปาก ชายน้ำเค็มอ่ะจริงๆตรงนี้มันเป็นคลองน้ำเค็มนะแนวมะพร้าวผมอ่ะเป็นคลองน้ำเค็มเดี๋ยวผมจะไปพาบ่อปูที่ผมขุดไว้ให้ดู นี่ฮะตรงนี้ผมก็ ขุดรางไว้นี่ขุดรางไว้ขุดรางเพื่อที่จะ แนวทางผมคืออันนี้เอาบัวมาปล่อยอนาคตอาจจะมีไหลบัวมีอะไรฮะตรงนี้ แล้วการวางปั๊มของผมก็จะเป็นปั๊ม3นิ้วท่อเมนของผมจะเดินเส้นกลางเนี่ยอาจจะเป็นเมน3นิ้วแล้วไปลด2นิ้วแล้วก็เข้าต้นเนี่ยน่าจะนิ้วครึ่งกับนิ้วนึงเดี๋ยวลองดูก่อนอาจจะทำ2ประตูฮะตรงนี้แล้วก็เป็นหัวบากหัวปีกผีหัวงูเห่าหัวปีกผีเสื้อฮะยิงเข้าต้นเลยตรงเนี้ย การเดินท่อของผมเนี่ยอาจจะเดินเส้นใครเส้นมัน เดินเหมือนกับว่าเส้นนี้ก็เป็นคือจะไม่เดินเส้นกลางแล้วแยกซ้ายขวาเพราะว่า ของผมมันอาจจะยุบ ตรงนี้มันเป็นร่องเก่าแล้วผมก็เอาดินร่องสวนเนี่ยฮะมาถมร่องนี้ต่อ ทีนี้พอดินยุบท่อเราอาจจะมีปัญหาก็เลยว่า เดินแนวคันเดิมเนี่ยเดินริมเนี่ยฮะเดินริมแนวคันเดิมเนี่ยแล้วก็ยิงเข้าต้นดีกว่า น่าจะโอเคแต่จริงๆ ที่คิดที่แรกว่าจะเดินในรางนี่รางเผื่อเอาไว้เดี๋ยวปลูกผักบุ้งอันนี้ผมจะลองใส่ผักบุ้งแล้วก็มีผักกระเฉดเพราะว่าพวกนี้มันจะสร้างรายได้ได้ก่อน เพราะผมอยู่ใกล้ตัวเมืองผมจะขายได้ก่อน แล้วก็พวกนู้นเราอาจจะเก็บไหลบัวได้แล้วก็อาจจะปล่อยปลาปล่อยอะไรได้นิดหน่อยอันนี้เป็นแนวทางนะ ฮะก็ค่อยๆทำไปก่อนแล้วตอนนี้ก็ปล่อยแหนแดงมาแล้วเลี้ยงแหนแดงมาแล้ว อันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งแปลงของผมอันนี้ก็ถือว่า ดินก็ประมาณนี้ฮะอาจจะมี ยังไม่ได้เอาดินไปตรวจเลย <laughs> ต้องเอาดินไปตรวจก่อนฮะอันนี้เป็นดินในพื้นที่ทั้งหมดเลยคือเอาดินก้นบ่อเอาดินที่ขุดบ่อมาฮะแล้วก็ชายล่างเนี่ยเป็นชายน้ำเค็มเนี่ย ตรงนู้นนะฮะ ชายน้ำเค็มของผมเนี่ยก็จะ เป็นดินขุดขึ้นมาเลยเพราะว่าบางโคกเนี่ยดินไม่พอเนี่ยก็เอาดินตรงนั้นนะปั้นขึ้นมาเลยเป็นดินแบบดินเลนท้องนาดินเลนทรายแบบคันบ่ออย่างเงี้ยเนี่ยคันบ่ออย่างเงี้ยฮะ มันก็ออกจะมีน้ำสนิมนิดหน่อยเพราะว่ามันใกล้แหล่งน้ำเค็มนะ นี่ฮะ <coughs> เนี่ยก็เป็นพื้นที่ ที่ผมจะเลี้ยงปูดำเลี้ยงปูดำนะปูน้ำเค็มนี่ฮะ ก็เนี่ยน้ำสนิมมันจะขึ้นมาเพราะตรงคลองข้างๆเป็นคลองน้ำเค็มเนี่ยก็วันนี้พามาทัวร์ส่วนล่างก่อนที่จะทำเป็นรูปเป็นร่างหรือว่าปลูกทุเรียนเนี่ยฮะเป็นดินอย่างนี้เลยดินก็ถามว่าหารือโหดไหมก็ ข้างบนผมว่าหารือโหดฝ่านะ <laughs> ที่นี่ก็อยู่ประมาณนี้นี่ฮะเนี่ยขุดแล้วพอเวลาโดนแดดมันก็แข็งกันนะ ดินอย่างเงี้ยฮะ <laughs> เนี่ยมีหลายรูปแบบดินที่ตราดนะแต่ทำได้เพราะอันนี้มันเป็นสวน ปรับมาเป็นสวนยางเก่าแล้วตอนแรกเป็นนาแล้วก็ปรับเป็นสวนยางเก่า นี่ฮะ โอ้ยยุบยุบยุบ เนี่ยก็อันนี้เป็นรางน้ำเค็มฮะรางน้ำเค็ม นี่ฮะรางน้ำเค็มรางน้ำเค็มข้างๆ นี่ฮะ แล้วก็อันนี้เป็นบ่อปูผม เนี่ยเป็นบ่อปู เดี๋ยวถ้าปูมันดีเนี่ยผมอาจจะขยาย ตรงนู้นไปอีกบ่อหนึ่ง แล้วด้านหลังอาจจะมันยังทำได้อีกอะทำเป็นรูปตัว L เลย เผื่ออนาคตอาจจะเปิดเป็น ท่องเที่ยวเหมือนกันตรงนี้ก็คือ การทำสวนนะทุเรียน ก็เราขายได้ส่วนหนึ่งอยู่แล้วแต่ทีนี้เราอาจจะต้องพึ่งในอนาคตเนี่ยคืออาจจะต้องหาแนวทางทางออกเพราะสวนทุเรียนมันมีกันเยอะแต่ว่าทำยังไงให้สวนเรามีจุดเด่น ในแต่ละสวนเราฮะเพื่อที่จะขายตนเองได้คือผลผลิตของมันสามารถจะขายให้ ได้หลากหลายช่องทางเอางี้อย่าไปเน้นช่องทางต้องส่งออกต้องลงอย่างเดียว เพราะว่าอนาคตก็มีคนทำทุเรียนกันเยอะแยะเนาะถ้าราคามันลงแล้วอาจจะมีปัญหา ในอนาคตเนี่ยเราก็ต้องวางแผนสำรองเพื่อที่จะให้สวนเราอยู่ได้ เนี่ยสำหรับผมก็ต้องวางแนวทางไว้ในหลายๆรูปแบบเพราะว่าการทำสวนทุเรียนอ่ะ <coughs> มันก็ต้องเผื่อ ไว้บ้างบางครั้ง เราคิด ว่ามันจะประสบความสำเร็จ 100% เนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ยากส่วนหนึ่งฮะเราก็ต้องมีแนวทางอย่างอื่นฮะอย่างเงี้ยผมก็ เนี่ย นะฮะปาล์มผมไม่ได้ออกนะปาล์มตรงนี้ผมยังไม่ได้ออกปาล์มนี้ผมก็จะเอาไว้เป็นค่าปุ๋ยค่าไฟก่อนตอนนี้ผมลงตู้ไฟไปแล้ว ผมขอตู้ไฟการไฟฟ้าไปแล้วก็หมดประมาณ 8,000 ประมาณ 8,000 เกือบ 9,000 รวมเสารวมตู้แล้วนะฮะ เนี่ยอันนี้เป็นเนี่ยอันนี้จะอยู่ชายน้ำเค็มเลย มีน้ำตลอดเลยแต่ตอนหน้าฝนเนี่ยน้ำจะเต็มแน่นอนแล้วก็ อาจจะท่วมแค่ตีนโคกแค่วันหนึ่งเหมือนน้ำรอระบายมันไม่ได้ว่าท่วมฮะเพราะว่าตรงนี้มันติดคลองน้ำเค็มแล้วก็น้ำจากในเมืองถ้าฝนตกหนักมันจะดันแล้วก็ คลองระบายไม่ทันถ้าช่วงน้ำขึ้นนะแต่ถ้าน้ำลงเนี่ยก็จะไม่ท่วมมันก็จะไหลออกไปเลยฮะนี่ฮะ นี่ดินของผมก็ เนี่ยอย่างนี้เลย อันนี้ดินเลนๆก็เอาไปปั้นโคกอย่างนี้ <laughs> อันไหนไม่พอก็เอาดินเลนเนี่ยไปปั้นโคก <laughs> จริงๆถ้าช่องนี้ที่ชิมเนี่ยจะเค็มเลย จะออกเค็มเลยแต่ถามว่าปลูกได้ไหม เราเติมอินทรีย์วัตถุฮะคือการแก้ดินเค็มเนี่ยพยายามเน้นพวกอินทรีย์วัตถุเยอะๆให้ดินมีความโปร่ง อย่าไปใช้ปูนอะไรมากมายเน้นอินทรีย์วัตถุอย่างเดียวแต่ต้องใช้เวลา อาจจะพอหน้าฝนเนี่ยฝนมันจะช่วยให้ชะล้างความเค็มลงมาแต่เราปั้นโคกแล้วเนี่ยถ้าความเค็มมันลงมาอยู่ด้านล่างเนี่ยฝารากจะลงไปเนี่ยมันก็ค่อยปรับสภาพแล้วมันไม่ได้ท่วมมันไม่ได้ขังอยู่ตลอดไง ผมก็ทำ ท่อระบายแล้วก็ยกขึ้นยกลงเพื่อเวลาน้ำเค็มขึ้นแล้วก็ยกขึ้นยกลงแล้วก็ต้องเป็นแนวทางที่แก้ไขเพราะว่าการสร้างสวนแต่ละพื้นที่อุปสรรคไม่เหมือนกันในรูปแบบทำสวนนะผมบอกก่อนว่าบางสวนก็เป็นพื้นที่ที่ดี พื้นที่ที่ไม่ต้องอะไรมากมายบางครั้งก็ปลูกได้เลยไม่ต้องปั้นโคกไม่ต้องทำร่องไม่ต้อง คือมันแล้วแต่สวนคือการยกโคกเนี่ย มันก็สำหรับพื้นที่บางพื้นที่ที่ มันมีอาการน้ำท่วมน้ำขังเราก็ต้องแก้ไขไปตามสภาพ เพราะว่าเราจะไปทำแบบปลูก ที่ว่าเขาปลูกแล้วไม่ต้องยกโคกเลยเนี่ยมันก็ไม่สำเร็จมันก็เสียเวลาเปล่าเสียต้นทุนเปล่า มันก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ที่ว่าการทำสวนต้องดูในพื้นที่ตัวเองต้องวางแผนต้องคิดให้ดี ก่อนที่เราจะลงมือทำเพราะทำครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยมันแก้ไขเนี่ยมันใช้ทุนสูงเพราะเราทำอย่างเงี้ยถ้าจบแล้วคือจบเลย อย่างนี้ถ้าอนาคตเรามีทุน ผมบอกเลยตรงกลางเนี่ยผมยังสามารถจะเอาดินมาวิ่งถมเป็นร่องเพื่อที่จะให้สูงขึ้นมาอีกหน่อยนึงพ้นระดับน้ำได้ทีเนี้ยพอเวลาเป็นร่องแล้วเนี่ย น้ำมันก็จะไหลลงล่างแล้วทีนี้คือการทำให้รากเน่ามันก็จะน้อยเพราะตอนเนี้ยโคกเราสูงแล้วแต่ถึงระยะหนึ่งมันจะยุบลงไปหน่อยนึง นี่เราก็ไปเติมดินตรงกลางได้อันนี้เราต้องวางเผื่ออนาคตไว้ด้วยฮะบางครั้งเพราะบางครั้งเนี่ยการสร้างสวนไม่ใช่ว่าจะลงทุนอย่างเดียวเลยนะมีทุนก็ลงอย่างเดียวเลยลงโดยไม่รู้ว่า มันจะเป็นไปในทางไหนเนี่ยบางครั้งไม่มีความรู้เลยแล้วก็ลงอย่างเดียวสุดท้ายมันนั่งแก้ปลายเหตุแล้วมันก็ไม่จบแล้วทำให้สวนทุเรียนเราก็ลงทุนเยอะ ปลูกก็ไม่รอดไม่ได้ขายไม่ได้อะไรมันก็ หลายปัจจัยมันต้องคิดก่อนที่เราจะ สร้าง แล้วก็หาแนวทางที่ว่าเราต้องทำให้สำเร็จให้ได้ฮะตรงนั้นส่วนหนึ่งฮะ นี่ก็เป็นแนวทางการทำสวนของผมอีกหนึ่งสวน แปลงนี้ก็จะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยกว่าแปลงบนหน่อยนะเพราะว่าผมเริ่มทำเลยก็ คือเราก็วางแผนนิดหน่อยก็ค่อยๆดู ปรับเปลี่ยนตามหน้างานที่แรกจะยกร่องทั้งหมดเลยแต่สุดท้าย เราก็ต้องมาแก้ไขคือทำโคกแล้วก็เอาดินมาเติมเพราะถ้ายกร่องปุ๊บทุนก็สูงแล้วดินก็ อาจจะไม่พอแล้วมันก็จะไม่ได้รูปแบบนี้ทีนี้มันก็จะทำให้การทำเรามันทำงานมันก็จะบานปลายขึ้นงบมันก็จะสูงขึ้น สุดท้ายมันก็จะไม่จบหรือจบไม่ดีอะไรเงี้ยจบแบบไม่สำเร็จอย่างเงี้ยฮะก็ส่วนหนึ่งก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะฮะอันนี้เป็นคลิป พาเพื่อนชมก่อนที่เราจะ ปลูกหรือว่าก่อนที่ สวนมันจะสำเร็จเปิดน้ำลดตรงนี้ตอนนี้ก็คือเป็นแนวทางที่ผมปั้นโคกเสร็จแล้วแล้วก็มาดูพื้นที่ที่เราไม่มีน้ำเนี่ยเราก็พยายามหาแหล่งน้ำขุดบ่อขุดสระเป็นของตัวเองแล้วก็เติมน้ำเข้าไปหรือว่า มีบาดาลแล้วก็เติมเข้าไปแล้วก็ระบบไฟระบบอะไรให้เรียบร้อยแล้วก่อน เรื่องต้นพันธุ์อ่ะจริงๆไม่จำเป็นต้องซื้อ มารอไว้เราอาจจะรอแล้วหรือว่าสั่งจองเขาไว้แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราค่อยไปเอาก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าอย่างต้นพันธุ์เนี่ยจริงๆเรามาเนี่ยเราสามารถจะปลูกได้เลยอย่างผมอยู่ตราดเนี่ยผมไปเอาที่จันทร์เนี่ย ผมทำโคกเสร็จเปิดน้ำเรียบร้อยเนี่ยผมมาเนี่ยผมก็ลงปลูกได้เลยแล้วไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องการทำสแลม การจะ ไปมุงกันแดดอะไรอันนี้แล้วแต่นะเพื่อนๆอาจจะมุงอาจจะอะไรก็ได้แต่ผมก็คือเป็นปลูกดิบๆอยู่แล้วเหมือนปลูกยางไม่ต้องไปซีเรียสเพราะเขาคือต้นไม้แต่ว่าพอเราเข้าใจแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่มีปัญหาแค่นั้นเองฮะ ก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะคลิปนี้เป็น คลิปพาชมสวนก่อนที่จะมาวางระบบน้ำเดี๋ยวผมจะทำเป็น คลิปให้ไปเลยฮะตรงนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับมือใหม่หรือสำหรับคนอยากสร้างสวนในรูปแบบหลายๆรูปแบบก็ดูช่องผมได้ฮะก็มีความรู้บ้างไม่มีความรู้บ้างแล้วแต่อันนี้ก็ทำในสไตล์ของผมนะดิบๆไม่ได้ไปอะไรมากมายคือไม่ได้ไปเสริมเติมแต่งอะไรก็ทำยังไงก็ออกไปอย่างนั้นฮะก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ